มาถึงรถหรูคู่บารมีคันนี้บ้างครับ สภาพดูดีจริงๆ เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับ รุ่นนี้เบนซ์ห้าร้อย เอส อี ซี นะครับ เป็นสปอร์ตคูเป้สองประตูนะ ผ่านมาขนาดนี้ยังเหลือสภาพนี้ตัวนี้หายากนะครับ เจอมีโอกาสก็เก็บได้สะสมได้เลยครับ คันนี้เบนซ์สีดำ รอจัดทรงล้อ น่าน่าจะ สิบเจ็ด สิบแปด แถวนี้แหละครับ สะอาดเรียบร้อยครับ คันนี้เปิดราคามา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่ากับ สี่แสนทอนบาทครับผม นะฮะ สี่แสนทอนบาท ทรงยังดีอยู่เลย ดีมากๆด้วย ออกคันนี้ น่าจะได้ทำทรีทเมนต์ไปแล้วแหละ เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง หนึ่ง ยู แซด หนึ่ง ยู แซด นี่เป็นเครื่อง สี่ ลิตรนะครับ สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะ โอ้แรงเยอะเลย ล้นเครื่องเลย ภายในยังสะอาดเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเดิมก็คงใช้แบบหรูหรานะ ดูแลดีสภาพดีแล้วตัวตัววัสดุของมันก็ วัสดุคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับ มันก็เลย อยู่ในสภาพที่โอ้ใช้ได้เลยนะครับ ขับรถเบนซ์ราคาต่ำกว่ารถ ซีดานเล็กป้ายแดงนะ สภาพยังดูดีอยู่เลย สนใจก็ติดต่อไปครับ สี่แสนทอนบาทครับ